ผลมวยโลกล่าสุด เป็นการป้องกันแชมป์โลกรุ่นเฟเธอร์เวท 126 ปอนด์ของ IBF ระหว่างจอร์จ วอร์ริงตัน กับทางหลุยส์ อัลเบร์โต โลเปซ ผลปรากฏว่าหลุยส์ อัลเบร์โต โลเปซ ดับทางจอร์จ วอร์ริงตันคาบ้าน ด้วยผลคะแนนไปแบบเสียงข้างมาก 115 ต่อ 113 115 ต่อ 113 และ 114 ต่อ 114 ส่งผลให้โลเปซกลายเป็นแชมป์โลกคนใหม่ และฉลองชัยชนะที่เมืองลีดประเทศอังกฤษ อันเป็นถิ่นของวอร์ริงตันนั่นเอง สำหรับรายละเอียดการชกคร่าวๆดังนี้ เริ่มเกมการชกในช่วงต้นเกมและกลางเกม เป็นทางวอร์ริงตันได้พยายามฮึดสู้และเร่งเครื่อง บี้ตามทางโลเปซจากต้นเกมจนมาถึงช่วงปลายเกมเลยทีเดียว โดยภาพรวมไฟต์นี้เป็นไฟต์ที่กรรมการต้องปวดหัว เพราะเต็มไปด้วยจังหวะการทำฟาวล์และการเล่นตุกติก แต่สุดท้ายนั้นทางวอร์ริงตันก็ไม่สามารถตามโลเปซได้ ครบ 12 ยกผลปรากฏว่าหลุยส์ อัลเบร์โต โลเปซดับทางจอร์จ วอร์ริงตันคาบ้าน ด้วยผลคะแนนไม่เป็นเสียงข้างมาก 115 ต่อ 113 115 ต่อ 113 และ 114 ต่อ 114 ส่งผลทำให้หลุยส์ อัลเบร์โต โลเปซกลายเป็นแชมป์โลกคนใหม่ในรุ่นเฟเธอร์เวท 126 ปอนด์ของ IBF นั่นเอง